แกงต้นเขียงใส่หมูใส่วุ้นเส้นลำๆหนอดู หน้าตาน่ากินขนาดเน้อหอมสอดๆเจ้านี่นะ น้ำแกงเดือดละเฮาก็เอาต้นเขียงมาใส่เลยเจ้านี่ เขียงที่เฮาซอยไว้เรียบร้อยเอามาใส่เลย แกงเขียงใส่หมูใส่วุ้นเส้นแกงต้นเขียง
ไปฮู้จักเขียงพองที่เปิ้นเอาเก้ามันแปะใส่ตุงอ่ะ
อ๋อ
ห้อยตุงอ่ะ
นี่ ไผมาฮู้จักเขียงของว่าเจ้า ที่เปิ้นเอาเก้าใส่ตุงนั่นวะนี่ เรียบร้อย สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิดจะแกงต้นเขียงวะเจ้า แกงเขียงใส่หมูเนาะเขาแล้วเขาเคยแกงไปรอบนึงละหมอหมอวันนี้เปิ่นไปได้มาแหมเจ้า วันนี้เขาก็เลยจะกินแกงต้นเขียงล้ำๆเมื่อตอนนี้นะก็เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเปิ่นๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกับนอเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เจ้าอีแม่เปิ้นปาดปาดปาด แล้วก็อันเอามาซับซับซอยซอยเนาะเอาใส่น้ำมาอย่างอี อันนี้ก็คือต้นมันนะเจ้านี่ต้นเขียงดู อันนี้จะเป็นกาบมันนะเจ้า เปลือกมันอีเตอะแข็งเนาะแม่เนาะ
อืม
เพิ่นเอาก็ไส้ในมันนะเจ้านี่นะอันนี้จะเป็นเปลือกมันเนาะหนาหนาอยู่เนอะนี่นะ
อาหารเก้ามันเอาไว้แน่นอนบ่
แล้วก็ไส้ในมันจะเป็นอย่างอี้เจ้านี่นะนี่ เปลือกมันนี่เฮาเอาออก ไส้ในมันก็จะได้อย่างอี้ เสร็จแล้วเราก็เอามาซับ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 เป็นตอนน้อยๆอย่างอันหยวกกล้วยอยู่อันยอดบะเป้าไอ้เนาะนี่นะ นี่เอาซับอีเจ้าแล้วก็แจ่ทิ้งไว้ก่อนเนาะ รอน้ำแดงมันออกแต่แม่ตา
อืม
รอน้ำแดงมันออกคือน้ำแม่น้ำฝาดเนาะ มันห้องก็น้ำฝาดกะ
อืม
ใส่จะไคร้กับเม็ดผักป้อมลงไปเจ้า ตามด้วยหอมขาวกับหอมแดงเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า ตามด้วยพริกแห้งป่นเจ้า หรือว่าพริกแห้งเป็นเม็ดก็ได้เจ้า เสร็จแล้วก็โขลกส่วนผสมให้เข้ากันเลยเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้าตักพริกที่ตำมาใส่กับหมูเลย นี่ ล้างครกแค่หน่อย เทน้ำล้างครกลงมาเจ้า เดี๋ยวเราจะคั่วหมูก่อนเนาะ นี่ เอาตั้งไฟเลย นี่เจ้าคั่วหมูมาสักกำเติมน้ำลงไปเจ้า นี่ นี่เจ้าน้ำแกงเดือดละเราก็เอาต้นเขียงมาใส่เลยเจ้านี่ เขียงที่เราซอยไว้เรียบร้อยเอามาใส่เลย มันจะออกหวานๆอย่างอ่องเปล่านี่เจ้าเนื้อก็เหมือนกันเห็นนะเนาะนี่นะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนเจ้า รอสุกเนาะ นี่เจ้าสุกละ เติมผงนัวลงมาเจ้านี่ เติมแป้งหวานลำๆเนาะ คนเหนือเขาฮ้องแป้งหวานเจ้า อีสานฮ้องผงนัว เสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงมาเจ้านี่ แกงเขียงใส่หมูใส่วุ้นเส้นตัวแค่น้อยเนาะ เหมาะนี่นะ นี่เจ้าเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราก็จะชิมแหกำดู นี่แม่เปิ้นชิมดูก่อนเจ้า ว่าจับหรือยัง อืม จับก่อน เดี๋ยวก่อนวะ <laughs> นี่เติมรสดีเข้าไปหน่อยหนึ่งเจ้า
ไป
อีแม่เปิ้นว่าจางเค็มไปหน่อยว่ะ เติมเกลือไปหน่อยเจ้า เสร็จแล้วก็กลนกลนกลนให้เข้ากันเลย ใส่ผักลงมาเจ้า ผักป้อมใบหอมตบท้ายเนาะ ลำแน่นอนว่ะ อันนี้เราใส่จบสุดท้ายละให้มันหอมเจ้าเพิ่มความหอมให้มันนัวมันลำมาแหมเนาะ นี่เดี๋ยวอีแม่ไปจะชิมดูหมกำก่อน ถ้าเปิ้นๆตำพริกแกงแบบครบเครื่องละ ถ้าจิ้มแล้วมันจับก็บ่ต้องเติมก็ได้เจ้า อันนี้เราก็เอาปรุงจับปากเขาเนาะ อืมก็งอกหัวละ อุ้ยแก้วก็งอกหัวนี่ตึงลำละอีนะ <laughs> เรียบร้อยเจ้า
ล้ำแน่นอนตอนนี้
เรียบร้อยแล้วเจ้า ตักใส่ถ้วยเลยนี่ แกงเขียงใส่หมูใส่วุ้นเส้นแกงต้นเขียง
ไปหุ่นจักเขียงพงที่เปิ้นเอาเก้ามันเปะใส่ตุงอ่ะ
อ๋อ
ห้อยตุงอ่ะ
นี่ไผมาฮู้จักเขียงของว่าเจ้า ที่เปิ้นเอาเก้าใส่ตุงนั่นวะนี่ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเจ้า แกงต้นเขียงใส่หมูใส่วุ้นเส้นลำๆหนอดู หน้าตาน่ากินขนาดเน้อ หอมสอดๆเจ้านี่นะ หวานจวกๆเลยเน้อนี่นะ มากินข้าวตอนด้วยกันเจ้า